ไหนวะ เอาจริงจะพังปะวะมาอีกแล้วซ่อมรถเองวันนี้จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกไปแล้วนี่คือคลิป DIY อีกแล้วคือเจ้า Mazda สามเราเนี่ยผ้าเบรกหมดเนี่ยศูนย์เสนอราคามาคู่หน้านี่
วันนั้น คู่
สี่พันถ้าหน้าหลังนี่
โอ้ย
แปดพัน เลยนะ และเครื่องมือเราก็มีอยู่แล้ว ตรงคาลิเปอร์เบรกนี่มันมีน็อตแค่ สอง ตัวเราเนี่ยใช้ประแจแหวนเบอร์สิบสามไม่ถอดออกมาเลย
เรา ทางไหนวะ
คือถ้าเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องถอดแบบนี้ก็ได้นะด้านขวานี่เรายังไม่รู้
นะ
เราก็เลยยกออกมาหมดแบบนี้แค่ผ้าเบรกเนี่ยสามารถคาน็อตด้านบนไว้ได้เลยก็มีกิ๊บล็อกสองตัวเนี่ยดึงออกมาง่ายๆ
รู้ เป็น สาม มันตรงนี้นะมันจะเป็น
จากนั้นก็สามารถแงะผ้าเบรกออกมาได้เลยเราเนี่ยดึงออกมาตรงๆเลยนะ
คือ
โอ้โห และอย่างบางก็ทนใช้มาได้เนาะฝั่งด้านในเนี่ยก็แกะออกมาเหมือนกันแล้วดูสิผ้าเบรกใหม่ของเราเนี่ยใช้ของ
เรา แล้ว เนี่ย เรา
ที อาร์ ดับเบิลยู นะโอ้แล้วลองจับมาเทียบกันดูจะประกอบกับเนี่ยมีที่แดนลูกสูบเข้าไปด้วยนะงั้นเราใส่ผ้าเบรกใหม่ไม่เข้าแน่นอนหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นั้นนี่เราก็ประกอบผ้าเบรกคืนห้ามลืมใส่เจ้านี่ไปด้วยเราลืมนี่แหละทุกคนก็เลยต้องแกะมาประกอบใหม่เห็นในคลิปนี้ยังไม่ได้ใส่เข้าไปใส่ล้อเข้าไปแล้วด้วยสุดท้ายต้องลืมมาประกอบใหม่ดูสิประกอบอย่างดีเลยใส่คลิปล็อกเข้าไปว่าขั้นตอนจริงๆเนี่ยต้องมีสเปรย์ทำความสะอาดเผอิญวันนี้เราไม่มีขอทำแบบบ้านๆไปก่อนนะเวลาประกอบกลับมันก็ประมาณนี้ทำไปเรียนรู้ไปประกอบล้อคืนก็เรียบร้อยด้านก็ทำเหมือนเดิมไหมเปิดแบบนี้ง่ายดีคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ประการใดก็สามารถแนะนำเราได้นะเรามือใหม่จริงๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้
โห และตอน ต้อง ไม่ เนี่ย จาก และ ว่า เรา ที่ วันนี้ สุด ไอ ใส่ เรา ควรจะ แต่ มี นะ ว่า ประกอบ ไอ้ เนี่ยเห็น และ ไอ้ พา เรียกว่า และ